แล้วมาบัดนี้เฮียมสิได้กล่าวตานิทานพระโพธิสัตว์ จากใบลานอยู่ในวัดได้คัดมาตำราเขา นิทานหูสามเป่า พวกหลานเอามาเล่นกำเว้นอย่านำไหล ความประสงค์อยากดำลงระลึกไว้ คำพีร์เขาที่กล่าวมา และกล่าวมันเต้ากำพร้าไปต่อไก่อยู่ในภู ยังมาถึงคู่ลูกกาตายคำเห็นอม หูดสามปนสามเป่าบ่มีเมียก็มีลูก และมีพันธะผูกของต้องพาย้ายจากสถาน และเมืองปัญจาใหญ่กว้าง มีบ่วงจองให้จำไก่ กว่าสิถึงหลักไส้เกือบแม่นตายดอกไปมีอัน จัดนิทานให้มันเปลี่ยนและนำคู่นำพอ บ่แม่นเดานอและโดนให้คนเฒ่าดอกนายแนง และเฮียมสิไขคำตานพระผู้บ้านคันตอบ ฐานะเป็นผู้น้อย ฐานะเป็นผู้น้อยสิคอยตานตอบสนอง ปริยาเสโต สามีก็ขาดของมีแนวใดให้ไขบอก และหอยไข่นอปองทาง ทางน้อง สิทบทวนใส่นวลนวลเอ้ย เอ้ยน้อเอ้ยละนา ละคำนางเอ๋ย เดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้วสติเพศความเต็ม ละบ่มีเผ็ดมีเค็ม คืนคมดอกลมลอน สั่งสินอนเดียวแรงแรงอายได้เป่า ลูกแม่เอ๋ย พ่อกับแม่นี่ก็หวังพึ่งเจ้าบัดยามเฒ่าดอกแก่กาย สั่งสินอนได้ดูอยู่คือปูกลางโคง ลูกแม่เอ๋ย ปุงญาติวงพี่น้องสิมองหน้าดอกปึงไผ และจิตเบิ่งแน่ 17 ปีล่วงได้พ่อเจ้าใส่ลายขาด และแม่ไปใส่พ่อคอยลัดไปวัดวาบ่นำเตื ขอจับมือใบท้าย ขอจับแขนใบไหล่ เว้าผู้อื่นกะบ่ได้ เพราะปานสร้างทางดัง และพอปานตั้งติดแหวแล้วขอคำนำกินไก่ บาดลูกสาวทั้งคน สั่งมาทนอยู่ได้ เอ้ย บ่คือแท้ ว่าพ่อมัน โอ้ยน้อยายเอ้ย โอ้ย ละนาง